อะไร
มะนาวมะนาว
น้ำมะนาว
อ้าว
ลุดลุด
พวกเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กึ๊บเลยกึ๊บหนึ่งกึ๊บหนึ่ง อืมอืมอืม เฮ้ยเข้ายังเข้าปากยัง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดีครับ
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 พบกับพวกเราBanBorครับ
ครับผม
BanBor Ep สอง
อี พี สอง
อี พี สองแล้วนะของปีหกสี่นะครับวันนี้เราจะมาเล่นปิงปองพาอ๊วกมีสมาชิกทั้งหมดสอง สี่ หก หกคน
หกคนหกลูก
มีลูกปิงปองทั้งหมดหกลูกนะจะต้องโยนทั้งหกลูกเนี่ยให้ลงน้ำนะครับจะมีน้ำดีและไม่ดี
ผสมกันไหม
ปนกัน ปนกันอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
โยนกี่ลูกลงกี่ลูกกินตามนั้น
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่ลงเลยภายในหกลูกเนี่ยกินเก้าอย่างเลยผสมกัน
อ
โอเคื
ม
หนักหนัก
ฮะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็อ้วกไปฮะมาเดี๋ยวเราจะมากำแบหาคนเล่น
มา
คนแรกก่อนเลยมาหนึ่งสอง
กำ
หนึ่งสองสาม
กำ อ่าไปชุบกัน
มาเป่าชุบกันเลยโยนคนแรกบูมพี่บูมคนสอง
อ่ามา
มาเรากำแบ
เอ้า
อ้าวกูคนสาม
คนสาม
เออมา
เหมือนเดิมเลย
กำไป
อ่ะคนสี่
จีคนสี่
โอ้ย
โอ้ยตากล้องคนสุดท้าย
ผมคนห้า
รูนคนห้าครับ
อ่าตากล้องคนสุดท้ายมาคนแรกมาเลยครับ
ตากล้องตากล้องคนสุดท้าย
ครับผมนี่เมื่อกี้เพิ่งคิดกติกาใหม่เลยเอาแบบสนุกสนุกเลยนะก็คือเอาเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เราจะมานับลูกว่าใครลงน้อยที่สุด
เออใช่
ถ้ามึงใช่เหรอ
เออ
มึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมันเพิ่งมาแม่งเออใช่แม่งยังไม่รู้เรื่องเลยใครลงน้อยที่สุดนะในบรรดาหกคนเนี่ยนับรวมกันใหม่ใครลงน้อยสุดปุ๊บโดนอีก
รวมหมดเลย
เก้าอย่าง
โดนยังไงวะโดนยังไง
มึงอยากรู้ปะล่ะมึงลองโยนไม่ลงดูดิ
เออ
อ่า
ถ้ามันถ้าสมมติว่าใครโยนไม่ลงเลยสักลูกใช่ปะโดนลงโทษแรกก็คือน้ำเก้าอย่างผสมนมกันแล้วหนึ่งแก้วและแต่ต้องโดนเบิ้ลเป็นสองแก้ว
ครั้ง
เพราะว่าแพ้อีก
พอแพ้
อ่า
อ่ามา
โอเคนะบางโอเคไปบางคนแรกเริ่มเลย
เริ่ม ครับผมลูกแรกนะครับปุ๊บอ่า
อ่าไม่ลงไม่ลง
อ่าอ่า ลูกสองเอาค่ะ
ลูกสองก็ไม่ลง
ปุ๊บเอาเอาแล้ว
กูว่ากูโดนหลายแก้วแล้วไอ้สัตว์เอ้ยสี่ลูกแล้วบาง
หรือว่าจะโดนรวมแก้ว ลูกที่ห้าครับผม
เฮ้ย ที่ห้าก็ไม่ลงว่ะ
โอ้ย
ไม่ลงนะครับ
ไม่ลงนะครับไม่ลงเลยเอาแล้ว
บังบังไม่ลงเลยนะฮะ
โดนแน่ๆครับเก้าอย่าง
โดนแน่ๆเก้าอย่าง
แต่จะมีเพื่อนไหมต้องรอดูนะครับรอดู
ไป ต้องรอดูต้องรอดูไปคนที่สองใครคนที่สอง
อ่าผมนะครับคนที่สอง
อ่าไป
ลูกแรก
ใจนิ่งๆใจนิ่งๆเฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วมาหนึ่งมาหนึ่ง
เปิดหัวมาแล้ว
เอาน้ำส้มสองดอก
น้ำส้มอย่างนี้คือน้ำเป็นหนึ่งแต้มนะเพราะลงแก้วเดียวกันนับเป็นหนึ่งแต้ม
เอา
น้ำแดงแดงโคตรแม่นอ่ะ
เออจัด
ขอยเส้นบ่อย
เอาเว้ย
เอาเว้ยโคตรแม่นเลย
ลูกที่ห้าครับ
เอามะนาวมะนาวเว้ย
ลูกที่หก
ลงไปสามนะลงไปสามแต้มนะ
นี่บูฝั่งนี้เออ
ได้สามลูกนะครับ
สามลูก
สี่ลูกสี่ลูก
แต่เป็นสามน้ำ
สามน้ำ
สามน้ำเท่ากับสามแต้ม
อ่าได้สามแต้มนะครับ
พี่บุ๋มได้สามแต้ม
ครับผมอ่าคนที่สี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินทีเดียวตอนนับคะแนนเสร็จเลย
อ่าคนที่สี่
อ่า
ไอ้คนที่สามครับ
คนที่สามผมเอง
อ่า
บอกแล้วใครแบบได้ท้ายมันก็ลูกมันจะเปียกๆหน่อย
ลูกเปียกมันก็มีน้ำหนัก
ครับ
คนที่สามครับ
เส้นอยู่นี่ครับ
เส้นดำเส้นดำ
ลูกที่หนึ่งเริ่มครับ เอาแล้ว
มะนาวมะนาวมะนาว
อย่างน้อยกูไม่โดนแล้วเก้า
อ่ามะนาวแล้วหนึ่ง
ปลาร้าเลยปลาร้าเลย
มีผลนะมีผลนะ
ลูกที่สี่
ไม่ลงมีผลนะ
ลูกที่ห้า
ปุ๊บลูกที่หกครับ
ลูกที่หก
สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยได้น้ำเดียว
ได้หนึ่งแต้มนะครับน้ำเดียวนะครับ
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มนะครับ
น้ำมะนาว
ไปครับผมคนต่อไปครับคนที่สี่
ใครวะ
กี้กี้
คนที่สี่ไอ้กี้
ไม่ต้องเอาเข้านะเป็นเพื่อนกัน
อ่ะหกลูกเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมครับเส้นดำครับ
เส้นดำเส้นดำ
อ่ะ
ถือไว้ถือไว้
ถือไว้
อ่ะฮะ
ลูกแรกครับเอ้าลงแล้วกระเทียมดอง
กระเทียมดอง
กระเทียมดองเนี่ยแน่เป็นสิ่งที่ไม่อยากแดกเฮ้ย
เอ้า
แบบซี่แบบซี่
มาแม่นจริง
ไอ้ผสมกันโคตรอร่อยเลย
นี่นี่
ๆเอ้า
กี้โคตรแม่นอ่ะ
กี่สุดยอดเอ้าสามแต้มเท่าผมแล้ว
น้ำส้มน้ำส้ม
อ่าลูกสุดท้ายโอ้ยสามแต้มเท่ากันครับ
แต้มครับ
ครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
ยอด
ครับผม
คนที่ห้าครับ
กีแม่งของที่เลย
สามแต้ม
มึงยังได้กินกูที่ผสมเก้าอย่าง
คนที่ห้านะครับ
คนห้า
ลูกแรกครับ
ไอ้รูดฝอยมึงไม่เข้าเว้ย
เอาเลย
เอียงมาเลย
เอียงมาเลย
เอาแล้วลูกที่สามครับลูกที่สี่เริ่มปุ๊บเอากระเทียมดองครับ
ชอบกินกันเหรอ
ลูกที่ห้าลูกที่หกแล้วครับปุ๊บอ่าได้แต้มเดียวนะครับ
ได้หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มเท่ากูเลยนี่หว่าเป็นน้ำเฮียด้วยน้ำกระเทียมดองมาครับคนที่หก
อ่าตากล้องครับ
ตากล้องครับตากล้อง เอออ่ะแล้วก็
เอาละฮะคนที่หกไปแต่กล้องเริ่มลูกแรก
ไม่ต้องเข้าอ่ะคุณเชื่อผม
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยเกือบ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 
ลูกสอง
ไม่เข้า
ลูกสาม
ไม่มีเลย
ลูกสี่
เอาปุ่นมาชิงกับผมเลยดีกว่า
ลูกห้า
กระเทียมดองไหม
เทียม ลูกหก
ลูกหก
อ่าได้หนึ่งแต้มนะครับ
ได้หนึ่ง หนึ่งแต้ม
ได้หนึ่งแต้ม
ตอนนี้
โอ้ครับผมรู้ผลแล้วรู้ผลแล้ว
ก็
ผมมายืนหนึ่งผมบอกได้เลย
ผมสามแต้มครับ
พี่ภูมิสามแต้ม
สามแต้มแต่ลงมาลงสี่ลูก
ลงสี่ลูก
ลงสี่
ลงสี่แต่ได้สามแต้มไปลง
แต่ได้สามแต้ม พอทำทำให้หนึ่งน้ำครับน้ำส้มทำเอง
ลงน้ำส้มซ้ำเออแล้วก็ไอรูน
แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งผมแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่ง
ผมเก้า
ศูนย์แต้ม
ศูนย์
ส่วน
<laughs> ไม่ลง
แต้ม
แต้มโดน
ศูนย์แต้ม
สักลูก
เก้าน้ำนะครับ
เลยโดน
ผมสามครับ
โบกี้สามตากล้องหนึ่ง
กล้องหนึ่งแต้มครับ
อ่าอ่าไอบูมโดนน้ำอะไรบ้าง
อ่าโดนน้ำแดงมะนาว
อ่าน้ำแดง
แดงมะนาว
มาเอาแก้วมา
แล้วก็น้ำส้มครับ
แก้วมาผสมเลย
เอามาแล้วแล้วแก้วมาแล้ว
อ่านี่
นะเอา เปิดไปเดี๋ยวส่งให้น้ำแดง
อ่าผสม
มะนาว
อ่า
มะนาว
น้ำส้ม
น้ำส้มครับผม
โอเค
ตั้งเลยตั้งเลย
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
น้ำแดง
เบา
น้ำส้ม
อุ้ย
มะนาว
มะนาว
กินจัง
โอเค
ๆเบาดิเบาดิโถเรานี่มือหนักอย่างเดียวเลย
โอเค
โทษทีโทษ
อ่ากินนี้มันจะเหมือนบูฮาวายป่ะ
อ่ะ
เฮ้ยน้ำพันน้ำพันเออเปรี้ยวหน่อย
อืมน้ำพันน้ำพันนะครับสวยๆเลย
เดี๋ยวเข้ากันยัง
โอ้โห
เฮียด้วย
สุดยอด
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
ไง
หนักตรงมะนาวเนี่ยแหละ หมดเลยนะ
เออหมดเลยหมดเลย
หมดเลย จุบเดียวหมดเลยเออ เอ้า
กูเห็นกูแล้วกูก็จี๊ดแทน
อืม
อ้ายยังไง
เปรี้ยว
ต่อไปของใคร
อ่ะ
ต่อไป
ของผมของผม
มีอะไรบ้าง
สุดยอด
บอลลูนคนสอง
ผม ผมกระเทียมดองอย่าง
มีอะไร
กระเทียมดอง
เดียวเลย
กระเทียมดองอย่างเดียวเลย
ครับ
เอาไป
มาครับ
ผมกระเทียมดองอย่างเดียวเลย
เน้นเน้นหัวป่ะเน้นหัวเทียม
เน้นหัว
เน้นหัวเน้นหัว
ดองอ่ะ
เน้นหัว
เน้นหัว
อ่า นั่นแหละ อ้าวอีกอีกนิดนึงโอเค
คนด้วย
โอเค
มาเฮ้ยเป็นนึง มีอะไรเปล่า
อืม กลิ่นโคตร
อืม
เฮ้ย
เน่าเลย
เดี๋ยวเล่นซ้ำนี่หว่า
กลิ่นอย่างเน่าเลยมึงนมดิ
สุดยอด อืมรู้
เย้
พี่
อืม
ของจริงของจริงอร่อยอร่อย
อร่อยว่ะ อืม
อ้วกแล้วไอ้อ้วกแล้ว ไม่ไหวออกแล้วไม่ไหวออก ไม่ไหวออก
ไหวเปล่า
ถือดิไอ้เหี้ยจะอ้วกอ่ะ
โอ้ยชิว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 ดิ
คนจริงที่ มันกิน มันกินอม มันกินอมยิ้มอ่ะ ไปคนต่อไปเลย
ต่อไป
อ่ะ
คนที่สาม
ไอ้เหี้ย
น้ำมะนาวน้ำมะนาว
มะนาวอยู่นู่นมะนาวอยู่นู่น
อ่ะน้ำมะนาว
ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะโดนมะนาวอย่างเดียว
เอาเหรอ
เออ โหเป็นช็อตเลย
ช็อตๆเลย
คู่กับมันนี่คู่กันตั้งแต่ปีหกสาม
ตั้งแต่ปีที่แล้วมึงก็โดนมะนาวทุกคลิปอ่ะ กึบเลยเออ
อืม ไปตัวจริง
เป็นไงบ้าง
Very good
ผมโอเค
ไปน้อง มามามาน้องน้องโดนอะไรมั่งน้องว่ามาดิ
มีน้ำอะไรบ้าง
จะ
โค้ก แล้วก็กระเทียมดองแล้วก็น้ำส้ม
แล้วก็น้ำส้มมา
อ่าน้ำส้มด้วย
โอเคสามอย่าง
สามอย่างสามอย่าง
โบกี้แม่งแม่น แต่แม่นแต่แม่นน้ำดีแค่สอง เดี๋ยวก็เอากระเทียมให้มันกัน
เอ่อจะได้ต่างกันนิดนึง
อ่ะ ยุบเลยอ่ะ
เดี๋ยว หอมชื่นใจ
เฮ้ยเฮ้ย มันก็คล้ายๆกับน้ำปลาป่ะแต่ไม่ใช่ฮะ แน่
ได้ปะ
ไม่มีพัก
โอ้ยคนจริง
ได้ไม่ได้เว้ย
น้องผมคนจริง
เฮ็ด ได้เว้ย
เป็นไงบอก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 ผู้ชมหน่อยดิ
หวานอย่างเดียวเลย
หวานอย่างเดียวเลยโธ่ น้องผมคนจริง
มา
ไป
ต่อไปตากล้องมาตากล้อง
ตากล้องไป
ได้น้ำอะไรครับ
ตากล้องน้ำกระเทียมดอง
ได้อย่างเดียวใช่ไหม
เดียวเลย
อืม นะ
หมดเลย ได้จบจบไปให้มันจบที่รุ่นเรา
ให้มันจบที่รุ่นเราไว้ตากล้อง
ไม่อย่าพูด
เฮ้ย
อย่าพูดนะ
ทำไมอ่ะ
ให้มันจบที่รุ่นเราอ่ะ
อย่าพูด
อย่าช่องปิวนะ
เออโทษทีโทษที
ตั้งแต่ไอ้นี่แล้วนะมึง
ไม่เอาไม่พูดไม่เอา
กึ๊บ
กูว่าอ้วก
เอาถุงเอาถุงมาเลย
หลุมรอเลย
โธ่
อืม
สายแข็งแห่งย่านประชาอุทิศอยู่แล้ว
อ่ะยังไม่หมด
กินนะ
อ่ะ
อ่าต่อไปต่อไป
ก้าวน้ำ
ก้าวน้ำครับ
คนจริง
ก้าวน้ำรวมเลยครับ รวมให้หน่อยครับรวม
อ่าใส่เองด้วยนะ
ใส่เองเลย
ดับจบคนเดียวเลยนะ
มันของมันต้องชง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัง เก้าเลยเลยใช่ไหม
ก้าวเลย
อ๋อแต่บังลืมอะไรไปเปล่า ว่าบังต้องโดนเก้าเนี้ยสองแก้ว
เออใช่
เออแต้มสุด
บังลืมไปเปล่า
เดี๋ยวผมรอเลย
บังอย่าชงเยอะ
อ่าแค่นี้ใส่น้ำปลาใส่ไปแล้ว
อ่ะ
นี่ไงเอาตรงนี้ใส่เลย
เอาเอาเอาแค่นี้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันเอาอันนี้ก่อน
เอาเอา เอา
เดี๋ยวผสมรอ
อันนี้ก่อน เฮ้ย
นี่นะฮะ เจ้าน้ำรวมกันสีไม่คล้ายกับน้ำคำป่ะวะบัง
เออน้ำคำอ่ะ
ดมรสชาติกลิ่นดมกลิ่นนี้ดมกลิ่นนี้เป็นไงวะ
อืม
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 ไม่อยากจะบอก
ดมดิ
กินไหวเปล่า
ไม่อ้วกก็ขี้มีอยู่สองอย่างนะครับ
อืม ฮะ
อ้วกเลยดิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิม
เอามึงอยากรู้มึงเอาดิ
ได้
ล้างคอก่อนล้างคอล้างคอ
ไม่ไม่ใช่
เอา มา
กึบเลยกึบหนึ่งกึบหนึ่ง
อืมอืมอืม
เฮ้ยเข้ายัง เข้าปากยัง ไม่เอา ไม่ไหวเหรอ
เออ
เนี่ยปลาร้าเดินหนึ่งเลย
เฮีย เฮียเลยอ่ะ
ดูดิ เนี่ยฟองแม่งฟอดเลย ฟองปลาร้าทั้งนั้นอ่ะ
สัตว์เก้าอย่างนี้ไม่ต้องพูด
กินขึ้นเลย
ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวจริงครับ
เออ
ยอมแพ้ยอม
ยอมแพ้ยอมแพ้
ไปปิดคลิปดิ
อ่ะ
กินเลย
เอออยู่น้องมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะ
เฮียจริงเฮียเลยอ่ะ เฮียแบบ
อะไรเกินอะไรเกิน
เออ
อ่ะ ทดลองทดลอง
ครับ
นะวินะ
เด็กๆก็เหมือนเดิมไม่ควรทำตามนะเพราะคลิปเราส่วนใหญ่ก็ ต้องอายุสิบแปดปีอะนะครับเพราะมันรุนแรงแล้วก็เล่นกัน เป็นพิเรนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด
โอ้
ติดตามBanBorเราด้วยนะครับ ของช่องเราครบหนึ่งขวบแล้วนะครับหนึ่งปีในการทำ นะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ